โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม rov ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม rov และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย
Ahem. What brings you to Cirrus?
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง ให้กำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูสกินใหม่ของ Alice เนาะที่เข้ามาวันนี้เลย โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ ก็เข้ามาตัวเกมกันเนาะ มาดูสกินใหม่ของ Alice สกินนี้กันเลย น่ารักมากเลย โจมตีทีเป็นดวงจันทร์ทั้งลูกเลย <laughs> โคตรน่ารักเลยสกินเนี้ย เรายังชอบเลย สกินเนี้ยนะ แค่เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่เราก็
Cirrus Pavilion is the most soothing place in all of the heavenly realm.
เอาจริงๆนี่ก็ไม่ได้แตะอลิสมาสักพักแล้ว หลังๆเล่นแทง กับ mage บ่อย sup นี่ไม่ค่อยอะแต่ที่จริงตัวนี้จะเล่นน่าจะเล่นคล้ายๆ mage เนาะ เอ้ยเดี๋ยวเข้ามาดูมาลองดูก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับสกินนี้นะ อีโอ้ยเกือบแล้วตกใจ โอ้ยโอ้ยเครื่องค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนก่อนโอ้โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ย
Chickadee
โอ้ยแจกเลยเหรออ๋อรอดดีนะ passive อลิสทำให้วิ่งเร็ว ไม่นั้นเมื่อกี้ถ้าโดนเกี่ยวรอบนึงคือไปแล้วนะ โอ้ยเกือบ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 แล้ว เดี๋ยวขอแก้แป๊บ มันเหมือนมือมันลื่นๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็ดมือก่อนฮึบฮึบฮึบโอ้ชึบชึบ โอเคมา ใช่แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
The curator doesn't take too kindly to noise.
<sighs> เกือบแจกแล้วไหมล่ะ เปิดมาเกิดเป็น first เลย โอ้ย โอ้ย เจ้าเอลสูจะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปก่อน โหกว่าจะวิ่งไปถึง <laughs> ยังไม่ออกรองเท้าไง เลยยังแบบ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออนี่เนี่ย โอ้ย เกือบแล้ว
Have you been to the roof up here? The view is breathtaking.
มาช่วยมาช่วยแล้ว ชุบชุบ อ่ะรู้สึกผิดเลยเมื่อกี้ เกือบแจกแล้ว โอ้ยลืมไปไม่มี ultimate โอ้ยอย่าเพิ่งห้าวนะอย่าเพิ่งห้าวใจเย็นๆอุ้ยเกือบเมื่อกี้เกือบเฉียดไปแล้วเฉียดมากเฉียดมากโจ๊กเกอร์ โอ้ยเกือบแล้ว
Oh, the chickadees are singing.
<laughs> โอ้ ย
Hey, who scared them away?
นี่เอ้ยโจ๊กเกอร์แล้ว มาติโอ้นี่โหพอดีเลยนะเนี่ยพอดีจุดกลับมาเลยโอ้โห เอลสุจะไหวไหมเนี่ย เออ แล้ว ไปแล้วหนึ่งเอ้ยได้เฉย
Has been defeated.
นี่เลยนะคือด่าเราแล้วนะมาลาดได้ยังไง
You have defeated an enemy.
เอ้ย เออกลับดีกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไปช่วยเรียนาคงไม่ไหวอยู่ตรงนี้แหละ แหมเดี๋ยวไปหาท่าวาวที่มันเข้าเข้าโอ้รอดปะ รอดไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอยู่
You should unravel in the book.
แต่เกมนี้เราจะเสียเปรียบเพราะเราไม่มีแท้งเลย <laughs> ที่ตำแหน่งเราเราน่าจะเล่นแท้งนะแต่ว่าเอออลิสก็ได้เหมือนกันแหละ <laughs> เฮ้ยได้ ultimate แล้วมา ultimate มาสักที โอ้เอลสูใจเย็นๆนะเรามาแล้วเรามาแล้ว
Has been defeated.
อือ
The curator doesn't take whistling to the stars.
เออเออ เออเออเตรียมวาง ulti แล้วนะ เออวางแล้วนะเฮ้ยนกน่ารัก โอ้ยโอ้ยมัวแต่มองนกเพลินโทษที
Chickadee
โอ้ย แต่ปรากฏเอสึเปิดไม่ด่าเอออย่าด่าเราเลยเราไม่ไหว
get you.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวีล่า ซุ่มหมอซุ่มหมอ เฮ้ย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 นี่เอ้ยเกือบแล้ว เนี่ย ปาลูกไก่ออกไปดูลูกเจี๊ยบ น่าจะเป็นนกนะ ลูกนก จิ๊บจิ๊บ เฮ้ยสวยจังเลย
Power is incredible!
กินสวยสวยเออ เฮ้ยได้ไหม อยากวางอันติจังวางอันติแล้ววางอันติแล้วแต่
Will get you!
เอ้ย เมื่อกี้ไม่จะสตันได้อ๋อพลาดพลาดนิดหน่อยนิดเดียวนิดเดียว เอาไงดีกลับดีไหม
Chickadee swoop!
อึบอึบหนีไปไกลหน่อยดีไหมเนี่ยนะโอ้โอ้โอ้
An enemy has been defeated.
ชึบ ว้าวคิวนำแล้วเย่
Ah, the chickadees are singing.
เฮ้ย เกมเราต้องรีบเล่นเพราะ ว่า
Hey, who scared them away?
ทีมเราตัวบางเยอะ <laughs> ฝั่งนั้นมีแทงตั้งหนึ่งตัวท้วน ฉะนั้นแย่แน่ๆเลย ฮึบฮึบฮึบอลิสมาแล้วอลิสมาแล้วกว่าจะไปถึง <laughs> ไปหมดแล้วข้างล่างไม่มีใครเหลือแล้ว
An enemy has been defeated.
ไปไหนกันหมด
The view is breathtaking.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เนี่ย พาไปก่อนไม่รู้
An ally has been defeated.
อ่า โหดจังเรา เออฝั่งนู้นอะ นี่สิเข้ามาสิเข้ามาดิเข้ามา เล่นเล่นไม่มีใครกล้าเข้าเลยเหรอ
Cloud of iridescence!
เราก็ไม่เข้าเขาก็ไม่เข้า เอ้ย ตลก เอ้ยเอา
You should unravel in the books.
นี่เข้ามาใกล้ๆหน่อยเข้ามาใกล้ๆหน่อย นี่เนี่ย
Chorus!
โอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้ยเล่นไปเสียวไป โอ้ย กลัวแล้วโอ้โหเอลสุ ช่วยได้ไหมเอ้ยช่วยเอลสุทันพอดีเลยเฮ้ย วีล่านี่ชอบดักดักนะเนี่ย โอ้ยเราว่า late game วีล่าโหดแน่นอนโอ้ มันดักเก่งอ่ะเออ โอ้โหนี่ก็ยิงจัง คิดเป็น carry จะยืนยิงสบายเหรอนี่แน่เอ้ยคิดว่าจะเก็บ kill ได้เมื่อกี้
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไร โอ้แพนด้า เอ้ยหนีหนีไปอุ้ยเมื่อกี้จังหวะดีมากอะหลบหลบได้พอดีเลย ดีดีดีนะเขาหลบพอดีเลยกี้เราก็วางโอเคเลย ฮึบฮึบ ชึบ ปล่อยไปแล้ว เฮ้ยไปไหนกันหมดหรือเรากลับบ้างดี กลับบ้างแล้วกัน เฮ้ย เหนื่อยจัง ฮึบ โอเคโอเคมาแล้ว
Cirrus Pavilion is the most soothing place
อื มเมื่อไหร่จะได้ออกบูมสติ๊ก
An ally has been defeated.
จะได้แบบบูม อีกนานเลยแหละมั้งกว่าจะได้โอ้ยเจ็บไหมนะเอลสุ เอ้ยนี่นี่เนี่ย
Stars!
เออ อ้าว อีเฮ้ยเมื่อกี้ขัดเมื่อกี้ขัด skill โจ๊กเกอร์พอดี
An enemy has been defeated.
เลย ถ้าเป็นโจ๊กเกอร์เราก็คือแบบหัวเสียแล้วนะโดนขัดบ่อยขนาดนี้
The curator doesn't take
เอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่ขัดไหมอ้าวโดนแทนจัง
the noise.
Your team has destroyed a tower.
เออไม่เป็นไรหน้าที่ปกป้อง carry เฮ้ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอาเลยเริ่มหน้าแดงละเริ่มเขินละ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยดีเอลสุเล่นโอเคอยู่นะ เริ่มหน้าแดงละเรา เริ่มเริ่มตัวเริ่มเริ่มซีดละตัวเริ่มซีดละ เอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ยเริ่มละเริ่มตาแดงละ กำลังจะกลายเป็นซอมบี้ละ
An enemy has been defeated.
ไม่ใช่ไม่ใช่ กลับกลับกลับ
Enemy double kill.
ฮึบฮึบฮึบอุ้ยตกใจเอลสุโอ้โห
Have you been to the roof up here?
คิดว่า จะมีใครมาลาด น่ากลัวมาก
The view is breathtaking!
อุ้ยอุ้ย เรามาแล้วเรามาแล้ว ฮึบฮึบ อุ้ยจะไปช่วยเองแกกลับไปเถอะเดี๋ยวเราจัดการนี้เอง เออไม่ถึง โอ้
Tower has been destroyed.
ช่างมันเถอะ นกบินไปนะ <laughs> บินอยู่ตรงนั้นแหละ เอ้ยชอบจังเลย
Ah, the chickadees are singing.
เอาจริงๆก็คือเล่น Alice อะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้ท่าโจมตีเท่าไหร่ฮะนอกจากตีคีป นี่
This will get you!
เห็นไหมอันนี้ ยังนี่ใช้แล้วนี่ปลาพระจันทร์เป็นลูกๆเลย ตลกอ่ะ คนคิดก็คิดได้เนาะปลาพระจันทร์อุ้ย พระจันทร์เป็นลูกไปเลย
Cirrus Pavilion is the most soothing place in all of the heavenly realm.
นี่เนี่ย เอลเอลสุมาเร็ว เอลสุมาเร็ว เอลสุมาเร็ว เฮ้ยเหนื่อยจริงๆ โอ้ย มาอีกแล้ว มีนะ โอ้ยตกใจเมื่อกี้คือแพนด้า นาคอสเองเหรอ โอ้ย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 หนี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  ติ๊กเดบูติ๊กแล้วอู้ มาแล้ว เดี๋ยวเจอนกพิราบอาหารการ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รอดแล้วไม่รอด ไม่รอดโดนลุมขนาดนี้ยอมเถอะ โอ้ย วีล่าเอ้ย น่ากลัวจริงๆน่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆโอ้ย ขยันยิงจังนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอโทษครับ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เละเละอ๋อ โอ้ยช่างมัน โอ้โอ้โอ้ โอ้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 นาคอส ก็ว่าละไม่น่ารอด เอ้าคิวตามแล้วว่าเป็น โดนฝั่งนั้นคิวไปสิบ โอ้โหแล้วเรื่องคือป้อมจะจะจะชนะไหมเนี่ย ดูไม่น่าจะชนะเลยอ่ะดูพลิกเกมยากมากแล้วดูทีม ใจเย็นปากไก่ เออ เออศูนย์สาม จริงๆด้วย ไม่แต่มันก็ไม่แน่ไงคือตัวในทีมตัวอื่นก็เก่งอ่ะ วีล่าเงี้ยโอ้โหดูคิววีล่าซะก่อนโหด
The curator doesn't take too kindly to noise.
ชึบ อ๋อ ไหนไหนเอลสุมานี่รอเราด้วย รอเราด้วย เราเป็น support เธอนะ <laughs> จะบอกอะไรของแกเนี่ย
You should unravel in the books.
นี่เนี่ย เออปัก ปัก
Chickadee swoop!
โอ้ โอ้ย โจ๊กเกอร์อีกแล้ว
Cloud of iridescence!
เรากับโจ๊กเกอร์นี่มัน เออโดนนี่โดนสักหน่อยมาสิเข้ามาสิ คงเข้ามาหรอกเนาะ มันเร็วเข้ามาเร็ว
An ally has been defeated.
ตึก
Oh, the chickadees are singing.
โอ้ย โดนอีกแล้ว
Hey, who scared them away?
นี่เนี่ยเอ้ยไม่โดนนะ โอ้โดนเละบาย ไม่รอด เออเบื่อเวเลสจังดูเวเลสดิ
Time.
เวเลสจะเก่งไปแล้วนะ เนี่ยจะมา ต่อให้ป่าไก่ก็เหอะแต่แบบไม่แต่เขามองว่าเขาก็ไม่ไก่หรอกมั้งแต่ว่าถึงอย่างนั้นก็เหอะแต่เวเลสมันก็อดวะเอ้ยไม่ใช่เวเลสวีล่าวีล่า
Your tower has been
โอ้ยวีล่านี่นะโอ้ยสติไปหมดแล้ว <laughs> เออวีล่านะทุกคนวีล่าไม่ใช่เวเลสเราเริ่มสับสนละเวเลสมันทีมเราอันนี้มันวีล่า โอ้ย อ่ะไปขอโทษด้วยนะครับที่พูดผิด โอเคครับ ไปต่อกันเลยดีกว่าฮึบ วิ่งวิ่งวิ่ง อ่ะ Alice เราต้องไปตบวีร่านะ วีร่านะ เวเลสพวกเรา โอ้ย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 มาแล้ว เฮ้ย นี่แน่ เอ้ย ไป เวเลสไป
Cloud of iridescence!
เฮ้ย ลิเลน่าเก่งอะ เฮ้ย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 กำลังไปช่วยนะ เรื่องนี้เรียกไปช่วยหรือเปล่านะ ไม่ทัน
Have you been to the roof up here?
โอ้ โอ้โหนาคอส
The view is breathtaking!
คุณก็ห้าวเกินไป มาเดี๋ยวผมไปช่วยคุณเอง โอ้อันเลน นี่เนี่ย โดนไก่เราซะ เฮ้ย ได้เฉย วางไก่ไว้เฉยๆได้เฉยเลย เฮ้ย งงแบบ วางไก่ได้ไก่ ตลกอ่ะ <laughs> โอเคครับ <laughs> มา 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 มา
Cirrus Pavilion is the most soothing place in all of the heavenly realm.
ฮึบฮึบฮึบ ชึบ วิ่ง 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 ออกมา ต้องเจอ อ่ะแต่เจอคาถาน้ำแข็งเราหน่อย
Whistling to the stars!
อือ เดี๋ยวเหอะวีล่า เดี๋ยววี ล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันวีล่า
Curator doesn't take too kindly to noise.
นี่ฝั่งนั้นวีล่าโหดเกิน โอ้ยวีล่า ก็คือไม่หรอกฝั่งเราตัวมันบางด้วยส่วนใหญ่ เลยแบบเจอวีล่าก็คือจะแพ้ทางมาก ตัวเดียวนะ เอ้ย น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวจริง
Oh, the chickadees are singing.
ๆโอ้โจ๊กเกอร์อีกแล้ว
Hey, who scared them away?
ฮึบ นี่แน่ เอ้ย อันติ เออวิอุ้ย เจ็บ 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 อย่าเจ็บนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ใจตกใจมาก จะตกไปตะตุ่มแล้ว เอ้ย นี่แน่
Get you!
เออ โอ้ยอยากมีอันติอะเมื่อกี้มีอันตินะ โห เวเลสระวังนะ นี่เด้ วางเลย เออ เอลสูไปซะแล้ว เอ้ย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 โอ้โห นาคอส โอ้ย อุตส่าห์ใช้ skill สอง ไม่ทันแฮะ อึ๊บ โอ้ย
You should unravel in the
โอ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว เละแล้วเรา ไม่ทันละ ยอม
Enemy legendary.
เอ้ย ทำไมโดนวีล่าบ่อยจังแฮะ เดี๋ยวเหอะวีล่า โอ้ย โอ้ย อันนี้ได้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เกือบ โอ้โห ไม่ทัน โดนวีล่าฆ่าแน่เลย ปาดคอนั่นไปอะ วีล่ามันโหดไป โอ้ แพ้แน่เลย ดู ดู ดูรูปเกม ดูป้อมเรากับป้อมเขา โอ้ แย่ละ แย่ โอ้ย ทำใจเลย แพ้ก็แพ้ เฮ้ย หวาดเสียวสุดๆไปเลย เกมนี้เราไม่ค่อยไม่มีแทงด้วยแหละ <laughs> มันเลยจะบางๆกันหน่อย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวโดนวีล่า
Vedalin Kosunyan Kozil.
เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยโดนไหมเนี่ยไม่น่าโดน น่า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 มาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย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 เรามาแล้ว เฮ้ยเราช่วยเราช่วยเราช่วย
Get you!
เออ อ๋อฟังเถอะ รอบนี้เราจะไม่โดนโดนวีล่าอีกแล้วนะวีล่าไม่ต้องเข้ามาหาเราเลยนะเรางอนแกแล้ว วีล่าโดนวีล่าเชื่อตลอดเลยตัวอื่นไม่โดนนะโดนวีล่า เออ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 
Chickadee swoop!
มามาดิมาดิเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิรออันติอยู่เนี่ยนี่นี่เนี่ยเจออันติหน่อยเป็นไง นะเจอลูกนกเราหน่อยเป็นไง
私の歌に惑わされて
เฮ้ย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 ไม่มี skill play แล้ว เอ้ยไม่มี skill แล้วใจเย็นๆเออนั่นเวเลโดนจนได้ เฮ้ย โอ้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  อย่านะอย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอุ้ยติด
An ally has been defeated.
โอ้ยติด
Is the most soothing place in all
เออสติสตังหายหมดแล้วเนี่ย
Prepare
ตั้งแต่พูดวีล่ากับเวเลสลับกันแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย
Will get you!
นี่แน่
あたしと勝負してみる？
เนี่ยเจอนกเราหน่อย คีบตายเกลี้ยง อะไรเดียอันนี้แล้วกัน นี่ไหม เอ๊ะหรือออกเป็นกันเวทไปเลยดี
The chickadees are singing.
แต่ออกกันเวทก็ดีนะ
Scare them away.
Your team has destroyed a tower.
ก็จะได้ไม่เจอวีล่าลาทีเดียวไป ไปดูก่อน หรือออกเมจสู้ตายไปเลยดิ เฮ้ยเอาไงดีนะ อุ้ยนี่เนี่ย ปึ๊บ
You should unravel in the book.
นี่ เจออันติเนี่ยเจอนกเราหน่อย แกจะสู้นกเราได้เหรอ นกเราเก่งนะเฮ้ย เฮ้ย นะ ไปไหนนี่เอาเลยเอาเลย ไม่แย่งเอาเลยเวเลส อืม
Have you been
เราดาร์กไปแล้วไง
The view is breathtaking.
แย่แหละ เฮ้ย เนี่ยปล่อยติดเลย
To the stars!
นี่เนี่ย เออเออนี่แหละ
An enemy has been defeated.
นี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออเออเอออย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะโอ้โอย น่ากลัวจังเลย โอ้ย วีล่าโหดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกนกก่อนรอนกออกก่อน เอ้า นกเอ้ยดาร์กหลุดนกไปแล้ว น่าละน่าละเอาเลยเอาเลยปึ้ง ปัง ได้เฉยได้ปะเราได้ปะไม่รู้ ช่างเถอะเอ้ย ยังไงดี แย่ละแย่ละนึกวิธีไม่ออก เปี้ยง ชึบชึบไปไหนกันไปไหนกันหมดน่ะ
The curator doesn't take too kindly to noise.
ไป ไหนกันหมดมาไม่ไหนกัน ออกอะไรดี ออก mage ไปเลย เราไม่ต้องโกวีล่าหรอก เราเล่น mage เลย ชุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตรียมเตรียมเฮ้ย
Whistling to the stars!
นี่เนี่ย ช่วยได้ปะเอ
Cloud of iridescence!
อ เออ นาคอสระวังนะนาคอสห้าวจังเราน่ะ เกือบแล้ว เลือดเกือบหมดแล้ว ช่วยสุดแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยแต่คิวมาเสมอแล้วนี่นะ มา มา ไปไปไปดันยาวๆเลย เอาดันให้จบเลยได้ป่ะ
Have you been to the roof up here?
ได้ เหรอ
The view is breathtaking!
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เกือบแล้ว เกือบแล้ว เอ้ย ระวัง ระวังเอลสูโอ้ย เออ น่ากลัวจริงๆ ไปไปไป โอ้ย วีล่าลาดนี่นา
This will get you!
ฮึบ มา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  ชึบชึบชึบ เข้ามาสิ เข้ามาสิ รอนติอยู่นะ
The chickadees are singing.
อันติอันติ
Hey,
อยากใช้อันติแล้วนะ เอ้ย
them away!
กลัววีล่าหลอนแล้ว เริ่มหลอนวีล่า
Chorus!
นี่เนี่ย เออ
An enemy has been defeated.
นี่เนี่ย เออ เอ้ย
An enemy has been defeated.
เอลสูเยี่ยม อืออือ มา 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 โอ้ยไม่มีคีบ้า โอ้ย เออมาแล้ว ปุ๊บปุ๊บมาปั๊บในคีบ ออกอะไรดี ออกนี่แล้วกัน เดี๋ยวต้องรอเงินก่อน ถ้าไม่จบนะ
Team has destroyed a tower.
โอ้ยตื่นเต้นโอ้ย จบเหอะ จบเหอะ กลัวโดนพลิกไม่ได้หรอก ดื้อ นี่เนี่ย เอ้ยเอ้ย
I have your
เออ นี่เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
โอเค โอเค โอ้ยจะจบได้แล้วอะจบได้ไหม จบได้ไหม จบเลย เย้ คิดว่าจะแพ้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ มาดูกันว่าได้ใครได้ เอ็ม วี พี นะ ไม่น่าใช่เรา เราไม่น่าได้ เอ็ม วี พี ดูสิ ใครได้ เอ็ม วี พี ไม่ใช่เรา ใครเอ่ย อ่า
みんな乗ってる？
ลิเลียนานี่เอง
拍手が聞こえないわよ。
โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เล่นเก่งทุกคนเลย เอาไปคนละไลค์ นี่ โอเค นี่มาดู skin ของน้องสวยไหม สวยไหม เราว่าสวยมากเลย แล้วตอนโจมตีปกติเป็นทั้งดวงจันทร์เลย เราโคตรชอบ <laughs> โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็เราก็ได้ แปดจุดสี่ เนาะ ก็เป็นที่สามมั้ง ใช่ปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่สี่แฮะ โอเค ดูเข้ารายละเอียด teamfight ก็พยายามเข้าเยอะอยู่นะ ก็ลองจากลิเลียนาเลยครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครสนใจก็ลองไปซื้อกันได้นะ skin ของ Alice skin นี้เลย โอเคครับ ก็ฝากสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน เพราะใช้เพียงเลข Open เลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย